ไร้เงาสามีมานาน หลังแต่งแยกกันอยู่ เปิดคำตอบของเจนนี่อัลภาชน์เผยสถานะตอนนี้เลิกสามีตระกูลดัง ถูกโยงข่าวลือข่าวเมาเลิกเงียบอยู่บ่อยครั้ง ระหว่างคู่รักของเจนนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชรและมิกกี้นนท์อัลภาชน์ณป้อมเพชรล่าสุดสาวเจนนี่ได้ออกรายการคุยแหลกแดกดึกใน EP ที่ 29 ที่มีบางช่วงบางตอนเผยสาเหตุที่ไม่ค่อยได้ลงรูปสามี หลายคนจับจ้องถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่า สาวเจนนี่บอกว่าเป็นคนมีโลกส่วนตัว ไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยลงโนล่า ไม่ค่อยอะไรเรื่องส่วนตัวเยอะ เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัว คนชอบเอาไปตัดสินเลย การลง IG อยากให้เป็นเรื่องของงาน ให้คนมองไปทางนั้นมากกว่านอกจากถามว่าเลิกกับสามีหรือยัง สาวเจนนี่ถึงกับหัวเราะ พร้อมตอบชัดๆว่ายัง ป้อมเพชรและมิกกี้นนท์อัลภาชน์ณป้อมเพชรล่าสุดสาวเจนนี่ได้ออกรายการคุยแหลกแดกดึกใน EP ที่ 29 ที่มีบางช่วงบางตอนเผยสาเหตุที่ไม่ ค่อยได้ลงรูปสามี หลายคนจับจ้องถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่า สาวเจนนี่บอกว่าเป็นคนมีโลกส่วนตัว ไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยลงโนล่า ไม่ค่อยอะไรเรื่องส่วนตัวเยอะ เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัว คนชอบเอาไปตัดสินเลย การลง IG อยากให้เป็นเรื่องของงาน ให้คนมองไปทางนั้นมากกว่า นอกจากถามว่าเลิกกับสามีหรือยัง สาวเจนนี่ถึงกับหัวเราะ พร้อมตอบชัดๆว่ายัง ป้อมเพชรและมิกกี้นนท์อัลภาชน์ณป้อมเพชรล่าสุดสาวเจนนี่ได้ออกรายการคุยแหลกแดกดึกใน EP ที่ 29 ที่มีบางช่วงบางตอนเผยสาเหตุที่ไม่ ค่อยได้ลงรูปสามี หลายคนจับจ้องถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่า สาวเจนนี่บอกว่าเป็นคนมีโลกส่วนตัว ไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยลงโนล่า ไม่ค่อยอะไรเรื่องส่วนตัวเยอะ เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัว คนชอบเอาไปตัดสินเลย การลง IG อยากให้เป็นเรื่องของงาน ให้คนมองไปทางนั้นมากกว่า นอกจากถามว่าเลิกกับสามีหรือยัง สาวเจนนี่ถึงกับหัวเราะ พร้อมตอบชัดๆว่ายัง ป้อมเพชรและมิกกี้นนท์อัลภาชน์ณป้อมเพชรล่าสุดสาวเจนนี่ได้ออกรายการ